สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับมาดูความตึงเครียดในต่อกลางกันนะครับหลังจากที่นะอิหร่านนะครับได้เปิดการโจมตีโดยตรงนะครับจากแผ่นดินนะของอิหร่านเลยนะครับใส่อิสราเอลนะในประเด็นการโต้ตอบนะครับเอาคืนหลังจากที่สถานทูตนะครับของอิหร่านในซีเรียถูกอิสราเอลโจมตีนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน บรรดาขีปนาวุธอิหร่านกระทบจุดๆๆเตหะรานเผยการกล่าวอ้างการโจมตี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกขัดขวางของเนทันยาฮู อิหร่านนะครับเผยการโกหกต่างๆโดยอิสราเอลและสหรัฐที่คับแค้นใจบรรดาขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดที่ถูกใช้ในการโจมตีต่างๆของอิหร่านต่ออิสราเอลได้เข้ากระทบบรรดาเป้าหมายต่างๆทั้งหมด การกล่าวอ้างแบบระเบิดออกมาโดยเตหะรานภายหลัง ไอ ดี เอฟ ได้แถลงว่าการโจมตี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ถูกขัดขวาง การกล่าวอ้างนะครับกับการโต้การกล่าวอ้างเหนือบรรดาการโจมตีต่างๆของอิหร่านต่ออิสราเอลขณะนี้กำลังดำเนินไปเตหะรานนะครับได้ปฏิเสธการกล่าวอ้างของอิสราเอลของการต้านทาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบรรดาโดรนและขีปนาวุธต่างๆอิหร่านนะครับได้แถลงว่าบรรดาขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดที่ถูกใช้ต่ออิสราเอลได้เข้ากระทบเป้าหมายต่างๆทั้งหมด เพรสทีวีของอิหร่านนะครับได้โค้ดแถลงการโดยระบอบปกครองสาธารณรัฐอิสลามในรายงานของพวกเขา อิสราเอลและสหรัฐนะถูกเผยนะการเสแสร้งกล่าวโดย Press ที วี Exclusive ว่าบรรดาขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดทั้งหมดที่ถูกใช้ในการโจมตีลงโทษต่างๆของอิหร่านต่ออิสราเอลได้เข้ากระทบบรรดาเป้าหมายต่างๆของพวกมันทั้งหมด นะครับโดยนะหลัง การนะครับหลบเลี่ยงนะครับบรรดาระบบป้องกันภัยทางอากาศต่างๆของระบอบนั้น Press ที วี นะครับยังได้ปล่อยวิดีโอหนึ่งที่กำลังแสดงนะขีปนาวุธ ของอิหร่านนะครับกำลังหลบเลี่ยงการป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลคลิปนะครับได้แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธของอิหร่านนะครับไม่ได้กำลังสูญเสียเส้นทางแม้ว่ากำลังถูกโจมตีนะครับโดยการยิงวิถีโค้งของอิสราเอล รายงานฉบับนั้นนะครับมาภายหลัง ไอ ดี เอฟ ได้กล่าวอ้าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของภัยคุกคามต่างๆของอิหร่านได้ถูกสกัดกั้น แดเนียล ฮาการินะครับโฆษกของกองทัพอิสราเอลได้แถลงว่าภัยคุกคามจากอิหร่านได้พบกับความเหนือชั้นกว่าทางอากาศการปฏิบัติการเทคโนโลยีและข่าวกรองของกองกำลังผสมที่ร่วมกันของบรรดาพันธมิตรนานาชาติที่นำโดยสหรัฐร่วมกันกับอังกฤษ ฝรั่งเศสและบรรดาคู่หุ้นส่วนอื่นๆร่วมกันนะพวกเราได้สกัดกั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบรรดาภัยคุกคามต่างๆนั้นที่มุ่งสู่อิสราเอลร่วมกันนะครับพวกเราก็ได้ขัดขวางการโจมตีของอิหร่านการโจมตีครั้งประวัติการณ์ของอิหร่านได้พบกับการป้องกันครั้งปฏิวัติครั้ง ประวัติการหนึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะที่กองกำลังผสมหนึ่งนะได้ได้ทำงานร่วมกันต่อต้านภัยคุกคามนั้นของอิหร่านและบรรดาตัวแทนของพวกเขาในตะวันออกกลาง การโจมตีต่อ การโจมตีต่างๆโดยอิหร่านนะครับต่ออิสราเอลได้สร้างความตกใจขวัญเสียนะต่อเบนจามินเนทันยาฮูและเหล่าพันธมิตรของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเหล่าพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐนะครับได้ต้องช่วยเหลือ ไอ ดี เอฟ ในการปกป้องนะครับของพวกเขาเองต่ออิหร่าน บรรดาผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าอิสราเอลไม่ได้คาดหวังการโจมตีล้างแค้นของอิหร่านนะครับว่าจะเป็นแบบเข้มข้นรุนแรงตามที่ได้เป็น ความเข้มข้นรุนแรงนะครับของบรรดาการโจมตีต่างๆได้ทำให้อิสราเอลชักจูงนะครับเหล่าพันธมิตรของพวกเขาที่จะช่วยเหลือในบรรดามาตรการตอบโต้ต่างๆสหรัฐนะครับได้แถลงว่าพวกเขาจะต่อเนื่องที่จะช่วยเหลืออิสราเอลในการปกป้องพวกเขาเองต่อไปแต่จะไม่เข้าร่วมเอาคืนตอบโต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอิหร่านได้ข่มขู่สหรัฐต่อการเข้าร่วมการโต้ตอบเอาคืนใดๆของอิสราเอลนะครับ หันข่าวแปลต่างประเทศจีนเนี่ยนะครับ ก็มีการพูดคุยกันนะครับนะหลังจากที่นะอิหร่านนะได้โจมตีนะด้วยบรรดาขีปนาวุธนะครับและโดรนต่างๆเนี่ยจำนวนมากนะครับเข้าใส่นะอิสราเอลและถูกสกัดกั้นนะครับโดยอิสราเอลและเหล่าพันธมิตรนะที่นำโดยสหรัฐนะครับอังกฤษแล้วฝรั่งเศสนะครับก็กล่าวอ้างว่าสามารถสกัดกั้นได้นะตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะไม่สามารถทำอะไรนะครับไม่สามารถเจาะ น่านฟ้าของอิสราเอลได้นะครับแต่ว่าอิหร่านก็แย้งว่าไม่จริงนะโชว์วิดีโอว่า มันมีนะคลิปที่แสดงให้เห็นว่านะต่อให้ตัวสกัดกั้นนะครับของอิสราเอลเนี่ยนะยิงขึ้นมาแต่ไม่สามารถสกัดกั้นนะครับพวกบรรดา ballistic missile นะขีปนาวุธนะครับ แบบทิ้งตัวต่างๆนะที่มีความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดเนี่ย นะก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเจาะทะลุเข้าไปที่ฐานทัพนะครับอากาศของอิสราเอลสองแห่งด้วยซ้ำไปก็ได้สร้างความเสียหายแหละครับนะแต่ว่าเขาก็พูดทางฝั่งที่เขาสามารถสกัดกั้นได้นะครับอย่างพวกโดรนนะที่บินพื้นๆนะหรือว่าไอ้พวกขีปนาวุธร่อนธรรมดานั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ